สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับยายเพ็ญพากินเพลินจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความอ้วนขึ้นจ้ะพี่น้อง พาพี่น้อง กินข้าวมาหลายคลิปแล้วน้ำหนักขึ้นจ้ะปกติก็อ้วนอยู่แล้วอ้วนขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง ก็อย่าหัวมัน ให้กิน อยู่ดีมีแห้งกินได้ กับพ่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายสิพามากิน ตำมันตำปลาจ้ะ ส้มตำปลา มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อตำปลาจ้ะมาเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน กินได้อีหยังกินข้าวเที่ยงกันเนาะ ขอเหน็บหูจักบาทเนี่ยพัดลมเป่า ก่อนสิกิน มาพี่น้อง นี่ มีแฟนคลับเพิ่นทักมาว่าคุณยายวันนี้คุณยายไม่กินอะไรเหรอเมื่อวานไม่เห็นคุณยายกินอะไรเลยหายไปไหนมารอรอดูคลิปคุณยายกินโชว์อยู่นะว่าซั่น ยายกำลังตำส้มตำสนดอก กำลังตำส้มตำมัน ปลา มามามาพี่น้องมากินนำกันมาจ้ามาจ้านี่ หอย อู้แซ่บ ยายใส่บักพริกสิบเม็ด ไปหาอุปกรณ์หานั่นหานี่มาพี่น้อง ช่วยได้เครื่องตำปลาเครื่องมันต้องหลายเนาะ ต้องใส่เครื่องหลาย เมื่อคืนฝนตกนะพี่น้องฝนตกเมื่อคืน แถวบ้านยายฝนตกตั้งแต่ ตั้งแต่สี่ทุ่ม สามทุ่มกว่า จนมาฮอดตีสองตีสามตกตกเบิดคืนเมื่อคืน ว่าสิหาสตอมากินอ้าวคือเด็ดยากแฮะ ว่าสิไปหาบักสตอมากินกับตำปลากับบ่มี แถวนี้บ่มีสตอขาย มื้อนี้เบิ่งทรงฝนก็สิตกอีกอยู่ดอก มันเป็นครึมๆจ้ะ เนาะพี่น้อง มันเป็นครึมๆอยู่มื้อนี้ก็ได้วะ มากินหอยเชอรี่ มามาจากคุณยายสำเนียง มากินนำกันมาเด้อ หอยเชอรี่แซ่บเลยพี่น้อง หอยเชอรี่ ยายก็บ่กล้าใส่พริกหลายดอก มื้อนั้นกินคักๆแล้วแสบท้อง มื้อนี้ใส่บักพริกสิบเม็ดก็พอมื้อนั้นสิบห้าเม็ดโอ๊ยเกือบตายพี่น้องเอ้ย นิ้วชี้นี่ก็ชี้แก่แง่แก่แง่ดีดีเด้นี่ หยิบอีหยังกินนิ้วชี้ออกชี้ดีดี ทางบ้านเฮาฝนตกแน่บ่บุนี่เนาะมื้อคืนนี่ ตกแต่ในกรุงเทพต่างจังหวัดตกบ่น้อ ตกใส่ข้าวใส่น้ำให้เพิ่นแหน่บ่น้อ ดูไข่กระปู มื้อวานยายไปข้างนอกมาจ้ะ มื้อวานยายไปร้าน ไปเบิ่งร้าน คนก็เงียบเงียบ เขาบ่มีคนย่าง ได้กลับมาซื่อๆ ไปเบิ่งที่ทำงาน เงียบหลายบ่มีคนย่างพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใด ก็เลยบ่ได้อัดคลิป มื้อวานก็เลยบ่ได้ชวนพี่น้องกินข้าวกินปลาจ้ะมื้อวานนี่ ไปข้างนอกมา <coughs> ไปข้างนอกแล้วเมื่อย เมารถพร้อมร้อนก็ร้อน เลยบ่ได้ชวนพี่น้องกินข้าว มาจ้ะมามา คนตำปลาเนี่ย ยายมักกินหอยเชอรี่ อืม อืม อืมอืม ดูจ้ะ จะกล่องอยู่ทางไหนบ่ สี่ผิดสี่ถูก มากินเป็นหมู่กัน ยายกดอันฝากติดตามในเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อเขามาเบิ่งยาย เขามาฮักเขามาแพง ยายขอกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์ให้แชร์กดอ่าไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ ปลากรอบ ปลาน้อยปลากรอบ เผ็ดพี่น้อง ยายมีบักมีแก้เผ็ดพร้อม ยายซื้อบักแอกบักขนุน ซื้อขนุนอันนี้มานำ มาชวนกันกินซ้ำนี่ซะก่อนคิดฮอดพี่น้องน้องพาพี่น้องกินตำป่า อันนี้บักมี่พี่น้อง ซื้อ ซื้ออันที่เพิ่นปอกที่เพิ่นปาดไว้ครึ่งนึงอะจ้ะแล้วเฮามาดึงเอา ที่เพิ่นผ่าครึ่งหน่วยเพิ่นขายแบบครึ่งหน่วย ไม่กินแก้เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อืม หวานหวานแบบ กินหลายบ่ได้ฮ้อนในลางเทื่อยายกินอันนี้มันก็ฮ้อนในได้กินหลายๆมันก็ฮ้อนในเนาะ กินแก้เผ็ด หวานอยู่พี่น้อง ใส่ตู้เย็นมันจังแซ่บเนาะใส่ตู้เย็นให้มันเย็นๆเนี่ยมันจะสิเพิ่มความหวานมันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญก็มาชวนพี่น้องกินข้าว มาพ้อหน้ากันมาคุยกัน พอได้เว้าได้คุยเนาะพี่น้องคันบ่มาบ่มา พ้อหน้ากันก็บ่ได้เว้าบ่ได้คุย บ่ได้ชวนเว้าชวนคุย มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายเพ็ญ ฝากช่องเด้อผ่านไปผ่านมากดเข้ามาเห็นยายเพ็ญยายเพ็ญก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้ะช่องยายเพ็ญพากินเพลิน คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือยายเพ็ญกำลังสิอ้วนหนักขึ้นอีกแล้วจ้ะปกติก็อ้วนอยู่แล้ว บัดทีนี้พาพี่น้องกินซุมื้อซุมื้อกำลังสิอ้วนขึ้นอีกแล้วจ้าแต่ก็สร้างหัวมันเนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงกับพ่อเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ้อกันแค่นี้เนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ